สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่ จิ้งจอกครับเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจมส์จัสตินพิจารณา เลสเตอร์ซิตี้ครับได้พิจารณาขยายสัญญาฉบับใหม่ของเจมส์จัสตินซึ่งสัญญาปกติของเขาเนี่ยจะจบลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเนื่องจากว่าครับเจมส์จัสตินเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาครับหลังจากได้รับบาดเจ็บอย่างหนักตั้งแต่ปีที่แล้วโดยเจ้าตัวครับต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บนานถึง สิบเอ็ด เดือนเลยทีเดียวครับและล่าสุดครับเจมส์จัสตินได้กลับมาช่วยทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้อีกครั้งหนึ่งและได้ลงเล่นเป็นสองนัดแล้วนะครับโดยแมตช์แรกครับได้ลงเล่น สามสิบห้า นาทีในแมตช์ที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยแมตช์นั้นเลสเตอร์ซิตี้ครับพลิกแพ้กับสเปอร์ไปสองประตูต่อสามและแมตช์ล่าสุดครับเจมส์จัสตินได้ลงเล่น เก้าสิบ นาทีในแมตช์ที่พบกับไบรตันโดยเกมนั้นครับจบด้วยการเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมนั้นครับเจ้าตัวได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีและแสดงผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนสโมสรเองครับจะต้องพิจารณาต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจมส์จัสตินในอนาคตครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เป็นส่วนสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นที่แล้วครับแต่เจ้าตัวครับได้รับบาดเจ็บก่อนครับโดยก่อนหน้านั้นครับเจมส์จัสตินเป็นตัวหลักและทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมมาโดยตลอดจนเจ้าตัวเกือบจะติดทีมชาติอังกฤษในยุคของเกเรธ เซาธ์เกตแล้วด้วยซ้ำครับแต่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บยาวซะก่อนนะฮะและปัจจุบันครับเจมส์จัสตินได้กลับมาอย่างสมบูรณ์แล้วและพร้อมที่จะช่วยเลสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จในอนาคตครับอย่างที่เบรนแดน ร็อดเจอร์ได้กล่าวก่อนหน้านี้ครับว่าการกลับมาของเจมส์จัสตินเปรียบเสมือนการคว้านักเตะมูลค่า หกสิบ ล้านปอนด์เข้ามาร่วมทีมในซีซั่นนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะครับที่น่าจับตามองว่าในอนาคตจะเรียกความมั่นใจและก็ฟอร์มการเล่นเดิมกลับมาได้หรือเปล่าครับถ้าจัสตินกลับมาได้ครับเขาจะเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่เนื้อหอมในอนาคตแน่นอนครับ ไปต่อกันที่ข่าวที่สองนะครับข่าวที่สองนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการคว้านักเตะใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้ครับ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับได้ประกาศการคว้านักเตะดาวรุ่งรายใหม่ครับวัย สิบเจ็ด ปีนั่นก็คืออาร์มานีริชาร์ดครับโดยอาร์มานีริชาร์ดครับเป็นนักเตะในชุดอะคาเดมี่ของสโมสรอาร์เซนอลครับโดยเจ้าตัวครับได้ย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นนี้ โดยก่อนหน้านี้ครับอาร์มานีริชาร์ดได้ลงเล่นในชุดอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลในชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีและเพิ่งจะได้จรดประกาศเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพฉบับแรกกับอาร์เซนอลครับโดยก่อนหน้านั้นครับอาร์มานีริชาร์ดครับได้ย้ายมาจากเชลซีในชุดอะคาเดมี่ครับ และปัจจุบันครับอาร์มานีริชาร์ดจะมาช่วยทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีและก็ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีของเลสเตอร์ซิตี้ครับก็รอจับตาดูนะครับว่าดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้จะสร้างผลงานกับเลสเตอร์ซิตี้ได้ประทับใจหรือไม่ครับเพราะเจ้าตัวเองครับระเหตุระเหินเร่ร่อนมาจากเชลซีอาร์เซนอลและก็มาที่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรานะครับนี่ก็เป็นการเซ็นสัญญานักเตะรายแรกและรายเดียวในช่วงมกราคมนี้ของทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็ต้องรอดูกันว่าครับอาร์มานีริชาร์ดก็จะปรับตัวเข้ากับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จในชุดอะคาเดมี่ได้หรือไม่ครับ มาต่อกันที่ข่าวที่สามครับนั่นก็คือข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับดาวรุ่งอีกหนึ่งรายนะครับนั่นก็คือยาคุบสโตราชิครับโดยล่าสุดครับยาคุบสโตราชิครับได้ย้ายไปร่วมทีมดันเฟอร์ริมในสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ครับซึ่งเป็นการเดินตามรอยทางด้านของแคปเปอร์ชไมเคิลเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วครับโดย สิบห้า ปีที่แล้วครับแคปเปอร์ชไมเคิลถูกทางด้านผู้จัดการทีมของดันเฟอร์ริมณปัจจุบันได้เซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมในช่วงนั้นซึ่งเจ้าตัวเล่นกับฟาลเคิร์กครับซึ่งปัจจุบันครับทางด้านของยาคุบสโตราชิเล่นกับชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีและสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับจนเบรนแดน ร็อดเจอร์และก็ทีมงานรู้สึกมองเห็นคุณค่าหรือว่าความสามารถของยาคุบสโตราชิกเลยส่งไปให้กับดันเฟิร์มรินชุบตัวเป็นเวลา หก เดือนครับก็ต้องรอดูกันว่ายาคุบสโตราชิกจะสามารถเดินตามรอยแคปเปอร์ชไมเคิลได้หรือไม่ครับเพราะว่าเจ้าตัวครับก็ได้ถูกจับตามองว่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่ขึ้นมาสืบทอดตำนานของแคปเปอร์ชไมเคิลในอนาคตด้วยครับก็ต้องรอติดตามผลงานกันนะครับอีก หก เดือนข้างหน้าครับว่าสโตราชิกเองเนี่ยจะสามารถปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนครับพร้อมที่จะกลับมาช่วยเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราในอนาคตได้หรือเปล่าครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งครับที่ย้ายไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนเพื่อพัฒนาตัวเองครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้สวัสดีครับ